ดูเพื่อนๆว่าจะแกงหม้อเล็กๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้เอาแครอทมาอีกนะถ้าเอาแครอทมาอีกก็เพียบ นี่จะตำน้ำพริกก่อนนะคะ หอมกระเทียมพริกแห้ง กะปิ เพื่อนๆเอ้ยนี่ ตื่นเช้ามาเป็นเช้าที่วุ่นวายวันนี้เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง <laughs> กระเทียมยังไม่ได้ปลูกเลยเมื่อวานซักผ้าทิ้งไว้ให้พี่เมินตาก เช้ามาพับผ้าซักอีก3เครื่องอยู่ข้างล่างนะคะแดดดีต้องรีบซัก เดี๋ยวพับผ้าก่อน เดี๋ยวไปเอาอีก2เครื่องไปตาก นะคะวันนี้อากาศดี อากาศสูงสุด20องศาวันนี้ตอนนี้16องศานะคะ แต่ว่าหลังจากพรุ่งนี้ลงไปหนาวอีกละ กลางวันไม่ถึง20กลางวัน15 16องศา กลางคืน6-7องศา วันนี้แหละดีที่สุดกลางวัน20กลางคืน10เนี่ยตอนนี้16องศานะคะ ดูยายจะไปปลูกกระเทียม กลางวันก็มีน้อย6 โมงก็มืดแล้ว ต้องรีบทำเนี่ยกว่าจะซักผ้าเสร็จอะไรเสร็จก็จะเที่ยงแล้วได้นี่10 โมงกว่าแล้วจะ11 โมงได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วเพื่อนๆว้าย ยายไปขุดตรงปลูกกระเทียมนิดนึง จะปลูกกระเทียม พี่เมินเก็บสายยางแล้วไม่ได้ใช้แล้ว ไหนล่ะ นู่น ค่ะเพื่อนๆจะถอนพวกผักชีพวกอะไรทิ้งให้หมดผักนี่ แล้วก็นี่ จะขุดดอกไม้ไปปลูกข้างหน้ามันขึ้นเอง พี่หมื่นเขาจะมาช่วย <laughs> เขาจะมาช่วย แต่มันเหลือเวลาอีกแค่30 นาทีเองเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวแล้วเขาบอก เห็นยายถ่ายคลิปอยู่เขาก็เลยไปเลย ยายจะขุดดอกไม้ก่อนอันนี้ก็แค่ถางๆเพราะว่าพรวนดินแล้ว ถางๆออกก็ปลูกได้แล้วแหละกระเทียมนะ ดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกไม้อันนี้ผัก เสียดายเด้ แต่ก็ต้องถอน ต้องถอนทิ้ง ไว้กินเอง ที่เหลือก็เอาไปให้กระต่าย นี่ดอกไม้ทั้งนั้นเลยได้นี่ นี่ มันขึ้นเอง ทำอะไรกินดีล่ะวันนี้ มีผักแล้วทำอะไรกินดี เอาอันนี้ไปปลูกก่อนเพื่อนๆปลูกแถวๆหน้าบ้านนั่นแหละ อันนี้ก็ว่าจะพรวนไม่พรวนแล้วไม่ทันเวลาแล้วเพื่อนๆเพราะว่า ดินมันแฉะแฉะมากเลยแต่ยายเคยพรวนไปแล้วทีหนึ่งจำได้ไหม ตรงนี้มันเป็นที่ของสตรอเบอรี่ยายขุดสตรอเบอรี่ทิ้ง เนี่ยยายจะถางๆแล้วก็ เสียบๆไว้เลย ขุดๆถมๆทิ้งไว้เลยกระเทียมนะ มันแฉะเกินดินมันแฉะเกิน ไม่ทันแล้ว ฝนมันตกช้าปีนี้เนาะ ไปเดี๋ยว ดอกไม้ไปปลูกก่อน นะคะยายจะปลูกไว้นี่ จะปลูกไว้ออมนี่เลย เที่ยงละไปหาทำกับข้าวให้พี่หมื่นกินก่อน ค่อยว่ากันใหม่ วันนี้เขาจะกินไอ้แพนเค้กเพื่อนๆง่ายๆยายทำแพนเค้กให้ง่ายๆ กินกับ แยมไอ้ผลกุหลาบนะคะ ยายจะให้ดูแยมผลกุหลาบ นี่นะคะ เรามาปั่นแล้วเรามากรองแล้วก็ทำเป็นแยมรสชาติเหมือนมะม่วงความหอมก็คล้ายมะม่วงเลย ออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หอมคล้ายมะม่วงเลยนะคะ เนี่ยพอได้แบบนี้แล้วเขาก็จะเอาแยมมาเขาก็จะมาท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 าแล้วก็กิน มันก็คล้ายๆขนมเค้กนั่นแหละ แพนเค้กเขาเรียกแพนเค้ก นี่เมื่อเช้าเห็นไอเนี่ย จะกินจะไปแกงส้มเพื่อนๆพอดี มีปลาเค็มเหลืออยู่นี่จะเก็บไปแกงส้มกินกับปลาเค็ม เป็นตาแซ่บเนาะเพื่อนๆ ได้เวลารื้อสวนแล้วนี่ ไป แกงหม้อเดียวกินคนเดียวอู้อันนี้ได้ทั้งก้านเลยนะนี่ โอ้นั่นหักซะแล้ว แล้วก็ตัดลงไปอีก ก้านได้เลย เอาอะไรมั่งอะแกงส้มมีอะไรมั่งกะหล่ำมีไหมเนี่ยกะหล่ำหากะหล่ำก่อน พอได้ให้กินนะเนี่ยแกงส้มใส่ปลาเค็ม ว่าจะแกงหม้อเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเอาโน่นเอานี้ ว่าไม่มีผักเนาะเดี๋ยว เก็บโน่นผสมนี่ไปให้ได้หม้อหนึ่งแล้วนี่ ใบนี้ก็ไปแกงใส่ได้นี่ เอาไปเลย ต้นนี้อีกต้นหนึ่งโอ้ไปไปมามาก็เต็ม จะแกงใส่อะไรเนาะ ปลากระป๋องง่ายที่สุด แกงส้มใส่ปลากระป๋อง อร่อยที่สุดในสามโลก วันนั้นต้มยำก็อร่อยอร่อย โอ้โหเสียดายแท้ตัดออกตั้ง ยาว อร่อยที่สุดในสามโลก ใบอันนี้อีก สวิตชาร์ต เห็นไหม ว่าจะทำแกง หม้อเดียว เดินไปเดินมาก็เจออันโน้นเจออันนี้เจออันนั้น <laughs> เจออันโน้นเจออันนี้เจออันนั้น เห็นไหม ไป ดูเพื่อนๆว่าจะแกงหม้อเล็กๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้เอาแครอทมาอีกนะถ้าเอาแครอทมาอีกก็เพียบ นี่จะตำน้ำพริกก่อนนะคะ หอมกระเทียมพริกแห้ง กะปินะคะ น้ำพริกกับน้ำทีนี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้า ผักยายเอาแบบง่ายๆ บางทีนะยายเนี่ย ตอนแรกเนี่ยทำเป็นแกงส้มปลากระป๋อง ผักมันเยอะอย่างนี้ใช่ไหม พอกินไปกินมาปลากระป๋องหมด ทำไปทำมามันเยอะ พอมันเยอะใส่ปลากระป๋องแค่กระป๋องเดียว พรุ่งนี้มาอุ่น เอากุ้งมาใส่ สูตรยาย ง่ายๆ นี่มะขามจะใส่ไปทางนี้เลย พรวดไปเลยนี่ ไม่ต้องใส่ผักไหนก่อนผักไหนหลังหรอก ใส่ไปเลย อันนี้ไว้หลังดีกว่า เราจะทำหม้อเดียวเล็กๆ ยุบไปก็เหลือนิดเดียวเอง ถ้าเอาแครอทมาใส่ฟักแม้วมาใส่ก็โห ได้หม้อใหญ่เลย ฟักแม้วก็แกงได้นะคะ แกงส้ม แต่ว่ามันเยอะเกินกินคนเดียวเนาะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้เพื่อนๆ มั่วๆไปเลย <laughs> ไม่มีใครเหมือน ไม่เหมือนใคร เห็ดเราเยอะ จริงๆว่าจะแกงเห็ดยังไม่ได้แกงสักทีเลย ไอ้นั่นมันเหลือไง ปลาเค็มมันเหลือก็เลยอยากกินแกงส้ม ไป ไปเลย ใครเคยกินมั่ง จุ่มมั่ง เยตะไม่ปราณีใครจ้า ทำกินเอง บางทีก็มีคนถามนะ อันนู้นไม่ใส่อันนู้น อันนี้เขาไม่ใส่อันนี้ ยายแจ้งให้ทราบแล้วนะคะ ยายทำกินเอง เอาไอ้นั่นมาใส่ บางคนก็บอกเอาไอ้นั่นนะ อะไรนะ มะเขือเทศอ่อนๆเขียวๆมาใส่ก็อร่อย มันทำได้ทั้งนั้นแหละเพื่อนๆเอ้ย ผักอะ ผักอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ แกงได้ทั้งนั้นแหละเนาะ แต่อันนี้ก็โอ้โห ไม่รู้อะไร สารพัดแกง เอ้ย สารพัดผักที่มีในสวน <laughs> เปลี่ยนใจไม่ใส่แล้วปลากระป๋องนี่ มีกุ้งใหญ่อยู่สองตัวนี่ ใหญ่นะเนี่ย ใส่ไปเลย เอามาจากช่องแช่แข็ง แล้วก็ใส่กุ้งเล็กไปแล้วนะคะ ใส่กุ้งเล็กไปแล้ว อันนี้กุ้งใหญ่ เสร็จเรียบร้อย บีบมะนาวใส่หน่อยนึง อร่อยเหาะมีทั้งกุ้งเล็กมีทั้งกุ้งใหญ่นะคะ ว้าว มาเด้อ นี่ ไป ยายขอไปกินข้าวก่อนเด้อ รีบกินรีบเข้าสวน